สวัสดีครับผมสวัสดี FC นะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ของน้องฮักแพงทุกท่านนะครับเมื่อนี้กะมาเจอกับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับก็มาเจอกับบรรยากาศนะครับโต้ลมหนาวพี่น้องโต้ลมหนาวอยู่เรณูนครนะครับ ลมแรงมากๆทั้งวันนะครับทั้งวัน กับจะพาพี่น้องมานะครับรับชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำโดนแล้วเนาะ นะครับโดนแล้วนานมากๆแล้วเนาะ ทุกวันนี้นะครับน้ำพี่น้อง นะครับน้ำเต็มนะครับน้ำเต็มเลยเนาะ น้ำเต็มเลยพี่น้องบรรยากาศนะครับ นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ บรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยคำค้า นะครับน้ำเยอะนะครับพี่น้อง ผมจะพามาชมตั้งแต่นะครับเข่ายังเขียวอยู่ นะครับจนวันนี้นะครับ ข้าวนั้นนะครับ เริ่มนะครับพอเกี่ยวแล้วพี่น้องเห็นบ่ นะครับเข่าเพิ่นกับพ่อเกี่ยวแล้วนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศนะครับ เนี่ย เนาะ อ่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ FC นะครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจ นะครับน้องฮักแพง นะครับอยู่อำเภอนาด้วงนะครับ อยู่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับเมื่อนี้แสดงอยู่หันนะครับ สถานที่กว้างขวางมากนะครับสถานที่กว้างขวางมากนะครับอยู่อำเภอนาด้วง นะครับ จังหวัดเลยนะครับพี่น้อง FC พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านก็เป็นกำลังใจนะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับให้น้องฮักแพงเช่นเคย นะครับทุกๆวันเนาะ นะครับ กะรอชมนะครับสำหรับคืนนี้ นะครับพรุ่งนี้นะครับก็ไม่มีงานนะครับมีงานอีกวันที่9นะครับอยู่ หนองเรือขอนแก่นนะครับอยู่หนองเรือขอนแก่นนะครับสำหรับวันที่9นะครับพี่น้อง สำหรับทีมงานสาวน้อยมาเพื่อนโชว์นะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้ทีมงานให้น้องฮักแพงเนาะ นะครับสำหรับน้องฮักแพงกะ รอชมรอเชียร์พี่น้องรอชมรอเชียร์นะครับนี่พาชมบรรยากาศนะครับตอน ประมาณ4 โมงกว่าๆ5 โมงเนาะ นะครับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยคำค้า เราก็ไม่ได้มานานนะครับบ่ได้เฮ็ดคลิปดนพี่น้องบ่ได้ลงคลิปดน นะครับจนวันนี้นะครับน้ำเต็มอ่างนะครับนี่ก็คือรถไปแล้วพี่น้องช่วง ฝนตกรู้นะขึ้นมาเยอะเลยนะครับนี่ย่อรถลงไปประมาณห่างจากขอบถนนนะครับห่างจากขอบถนนประมาณ น่าจะ1.50 เมตรนะครับประมาณเมตรกว่าๆเนาะช่วงนั้นก็ขึ้นมาเหลือประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยพี่น้องนะครับนี่ที่เพิ่นปลูกไว้เนาะที่ตอนนั้นผมพามาเบิ่งพี่น้องเห็นบ่ หญ้าแฝกนะครับเนี่ยกันดินนะครับกันดิน กะเริ่มเขียวเริ่มใหญ่นะครับแล้วก็เขา ช่วงนั้นกะตั้งแต่วานนะพี่น้องตั้งแต่เขาเขียวตอนนี้เขาพ่อเกี่ยว นะครับเข้าพอเกี่ยวแล้วก็มาโต้ลมหนาวนะครับโต้ลมหนาวที่เรณูนครได้เลย นะครับเพราะว่าเรณูนครนะครับหนาวลมที่เรนู นะครับโอ้หนาวลมที่เรนูพี่น้อง นะครับลมมืดมือครับขั้นเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยช่วงแรกๆจะลมนะครับลมแรงนะครับลม หนาวเลยล่ะพี่น้องนะครับนี่น้ำช่วงน้ำมากครับ เนาะ นะครับคืนนี้ ที่จังหวัดเลยนะครับก็ ผมว่าหนาวแน่นอนพี่น้องเฮ็ดแต่ก็หนาว นะครับเพราะว่าจังหวัดเลยก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่บรรยากาศหนาวเย็นนะครับหนาวเย็น นะครับคือกันนะครับสำหรับภาคอีสานเฮาก็อย่าลืมแรงเชียร์แรงใจหรือท่านไหนที่ไม่ได้เดินทางไปก็รับชมจากช่องต่างๆนะครับรับชมจากช่องต่างๆน่าจะมีให้ชมเพราะว่าไม่ได้มีกลุ่มปิดนะครับไม่มีกลุ่มปิดเนาะถ้ามีกลุ่มปิดก็สนับสนุนกลุ่มปิดนะครับซื้อบัตรเขาเบิ้งพี่น้องแต่มือแรง น่าจะมีจากช่องต่างๆหรือคลิปจากช่อง ต้นหลิวช่องฮักแพงช่องแม่ติ๋มนะครับไลฟ์สดหรือว่าเป็นคลิปมาให้ชมหลายๆช่องเนาะก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจน้องฮักแพงแล้วก็ทีมงานสาวน้อยรำเพลินโชว์นะครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจคือเก่านะครับแต่ละมือพ่อแม่แม่ก็เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ได้โอน มาไล่นะครับให้น้องทุกๆวันนะครับหมื่นแตกทุกวันนะครับเป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเนาะ นะครับเมื่อนี้ช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับเมื่อเช้าก็ไม่ได้ถ่ายทอดสดเนาะไม่ได้ขึ้นไลฟ์พูดคุยกับ พ่อแม่ทุกท่านนะครับ ก็ มาทำคลิปนะครับวันนี้ก็ทำคลิปกับบรรยากาศนะครับโต้ลมหนาว นะครับที่เรณูนครนะครับโต้ลมหนาวมาเพื่อพาเบิ่งมา บรรยากาศนะครับยามแรงๆนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยคำข่านะครับมี นะครับบรรยากาศสวยๆนะครับ มีนกนะครับพี่น้องโอ้ยนกบินนะครับ นะครับเพราะว่าที่นี่นะครับจะมีนกเป็ดเยอะมากๆนะครับพี่น้อง ที่อ่างเก็บน้ำนะครับนกเป็ดเยอะนะครับนกเป็ดมาลงเยอะมาก อ่างเก็บน้ำห้วยคำค้านะครับ สุดยอดนะครับเป็นบรรยากาศที่เย็นสบาย นะครับเย็นสบายนะครับผ่อนคลายพี่น้องหนาวเย็น นะครับหนาวลมที่เรณูนะครับ <coughs> ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับกำลังจะตกหมุนเวียนไปนะครับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ นะครับกับข้าวกำลังหน้าเกี่ยวข้าวนะครับ สุดยอดมากๆวันที่8นะครับไม่มีงานวันที่9อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอหนองเรือนะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจเช่นเคยแล้วจากนั้นก็ นะครับไหลยาวๆนะครับไหลยาวๆนะครับรอบนี้ไหลยาวๆแล้วก็ทัวร์จะลงไปกทมอีกนะครับจนถึงลอยกระทงนะครับลอยกระทงก็มีงานนะครับอยู่แถวกทมเนาะก็อย่าลืมไปให้กำลังใจแรงเชียร์แรงใจเช่นเคยสำหรับน้องฮักแพงนะครับแล้วก็ทีมงานสาวน้อยรำเพลินโชว์คืนนี้ก็ขอให้นะครับ สังกะสีแตกเนาะ ขอให้คนไปเยอะๆไปให้กำลังเชียร์แรงใจทีมงานสาวน้อยรำเพลินเยอะ รำเพลินโชว์เยอะๆน้องฮักแพงเยอะๆนะครับ นะครับสำหรับเมื่อคืน สำหรับแลงนี้เนาะพี่น้อง กับบรรยากาศหนาวๆนี่แหละก็ขอให้ทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ เข้าสู่ฤดูหนาว นะครับ รักษาสุขภาพกันได้พี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง ร่มวีวีนะครับ บรรยากาศเย็นนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยสำหรับพ่อพ่อแม่ทุกๆท่านนะครับ FC น้องฮักแพงทุกๆท่านนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นหากะเฮ็ดลอกปีนี้เนาะ ก็ธรรมดา ดินอาจจะยังบ่อยู่โตปานใดนะครับ ก็มีทรุดมีหลุมน้ำแน่ก็ธรรมดา เดี๋ยวก็ต่อไปก็จะได้เอาดินมาลงแล้วก็ปรับนะครับ ต่อไปก็อยู่โตแล้วล่ะเนาะพี่น้อง อ่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน นะครับ โชคดีมีชัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมคำมุ่งมาดปรารถนานะครับ ทุกๆอย่าง นะครับ ก็ขอเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ FC พ่อพ่อแม่ทุกท่าน แล้วก็ น้องฮักแพง แล้วก็ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกทุกท่านนะครับ ทุกๆแผนก นะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ทุกๆท่านนะครับ สำหรับ คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องวิถีบ้านเฮา Official ด้วยนะครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกการรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับ FC แฟนคลับของน้องฮักแพงทุกๆท่านเนาะ สำหรับวิถีบ้านเฮา Official คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม